มาเลาะตลาดแลงอยู่เซโน คนหลายหลายพี่น้อง ใช้ทางไหนอันว่าไก่อบน่ะ ฮะ
จ้าบอกเบอร์โทรบอกไอ้ลี่เอาหมูมาแม่ โทรหายากก็หาไอ้ลี่ตัดหมูมานะแม่ เออ
ขายยังขายผัก ขายปลา
ขายปลาขายกบขายทุกอย่าง
อืม
ยกเว้นตัวแม่ค้า
<laughs> นึกว่าขายทุกอย่าง ชื่อมึงได้แต่ก่อนน่ะ บ่
แต่แล้วเขาบอกจะเห็นว่าซื้อตลาดแรง เออซื้อมานั่นเด้
ชื่อมันยังก็รับเขาผู้เดียวแล้วเนาะ
เรือนั่นแล้ว ตัวแปดสิบ นี่ก็หาซื้อมาหย่ำเลยถูกไหม
จักซื้ออยู่ไส
ห่อห่อห่อตัดที่แล้ว
คักดี
ตัดแล้ว
<laughs>
ยืดยืด
ทางนั้นมาจักทางนั้นมาจัก ปลานิลเผานะ เป็นเฮ็ดจ้ะซื้อบ่เด้อเชียว
ฮะ
ซื้อบ่เด้อว่าเชียว
มีดอกเดือนนี้